สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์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 นะคะ มาอัปเดตหางค่ะ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ สลิงก็ยังไม่ได้ดึงเลยค่ะ พี่น้องบ่ทันได้เห็นยังค่ะฝ่าวน้ำงานค่ะ นี่เอาแบบง่ายๆ เน้นใช้งานไปก่อนค่ะ ถ้า งานเริ่มซาซาแล้วก็ ค่อยทำสีแล้วกันนะ เอาแบบนี้ไปก่อนค่ะ เดี๋ยว จะพาไปดูจารย์อ๊อดค่ะ วันนี้พาทีมงาน ส่งหินลูกรังค่ะ พี่น้อง หินลูกรังส่งให้กับ ฟาร์มแพะค่ะ นี่ หลังจากที่ส่งให้ฟาร์มแพะเสร็จแล้วจะได้พาทีมงานย้ายไป ที่บ้านโนนคูนนะคะ บ้านโนนคูน ตำบลโนนขมิ้นนะคะทำงานปูสะ ทอยปากบ่อนะคะ พี่น้อง ทอยปากบ่ออีกแล้ว <laughs> นี่ค่ะ นี่เอาโอเคเราจะอัปเดตให้ดูค่ะ ก็จะนิดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าแดดมันแยงตาพี่น้อง หัวตะมีมาลาไทยค่ะ คิดว่ากันมาเนาะ FC ทุกคน โอเค นี่ หลังจากที่จารย์อ๊อดหยุดกันไป2 วันนะคะ มาเลยลูกพี่ หินลูกรังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแฟนจะพาไปที่หน้าฟาร์มนะคะพี่น้อง อยากให้ FC ไปดูฟาร์ม สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มันเป็นหินแบบ โอ้ สวยอยู่ค่ะ งามงามงาม หินล้วนๆนะคะพี่น้อง หินโคโลเคเล่เลยค่ะ ถ้างานเสร็จก็คงจะมีเวลาพ่นสีหางค่ะพี่น้อง ค่อยจะมีเวลา เทสีหางบันไดค่ะเอาแบบนี้ไปก่อน เน้นใช้งานนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปที่หน้าฟาร์มนะคะ ขี่รถไปกับปอยฝ้ายมาลัยพร ไปนำแน่ค่ะ เอ้า นี่ยังเฮีย อึ๊บ ได้จักรถแล้ว
รถเดียวครับ
เพิ่งมาเหรอ
แม่นนี่
โอ้ หัวตาฟื้นบ่เนี่ย หยุดไปหลายวันค่ะพี่น้อง โอเค เราจะอัปเดตหน้างานนะคะ ถึงหน้าฟาร์มแล้วค่ะพี่น้อง บ้าด แพะเขาเจ้าคืองามแท้ พันธุ์อีหยังวะ สวยมากค่ะ แพะพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ชาวินแรน แลน แลน
ชาวินแลน แลน
ชาวินแลนส์ โอเค โอเคค่ะ ถึงแล้ว โอ้ เสี่ยโบ๊ทไถให้เพิ่นได้บ่ รถไถของ อ๋อ หญ้าบ่ ขอโทษค่ะ เสี่ยโบ๊ทได้ไถนะคะ ไถให้เจ้าของฟาร์มค่ะ อันนี้เป็นรถไถของเจ้าของฟาร์มนะคะ ต้องเร่งให้ทันเวลาค่ะพี่น้อง คือดีแท้เฮ็ดให้เพิ่น โอ้ ตรงนั้นมันเป็นทราย ก็เลยเอาหินลูกรังมาปู ปูข้างหน้า โอ้โห นี่แบบปอยฝ้ายของเรานะคะ ปอยฝ้ายมาลัยพร เอาหินลูกรังมาเทนะคะพี่น้อง มาเทพื้นหน้า เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังบุค่ะ เราพาแวะชมฟาร์มวัวนะคะ เป็นไงเสี่ย เป็นยังไงคะ สบายสบายไหม อันนี้มาทำให้ฟาร์มเหรอคะ อ๋อ ดีจังเลย เถ้าแก่เนี่ย อ่ะ สู้ตาย เอา ไปเลย ไปเลย ฟาร์มสวยมากนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ วัวราคาหลักแสนนะคะพี่น้อง แต่ละตัว โอ้ มีหอดเวลาบอกกินนม ป๊าด คืองามแท้ มานี่เร็ว มานี่เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไมหล่อจัง หืม คือหล่อแท้วะ โอ้ ป๊าด เนื้อหนังมังสาเจ้า พันธุ์อีหยังน้อนี่เนาะ นี่ แต่ละตัวนะคะ บอกชื่อพันธุ์ไม่ได้นะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้ชื่อพันธุ์ว่าชื่ออะไร สวยจังเลย สวยจังเลย อ่ะ โอเค ดูแค่นี้พอค่ะ <laughs> ไปดูหน้างานของเราดีกว่าค่ะพี่น้อง โอ้ สายจวด สายจวด โอ้ เสียงเบรกเจ้าเนาะพ่อใหญ่เอ้ย ต้องรีบเร่งงานนี้ให้เสร็จค่ะ เพราะว่าจะได้ทำการย้าย พรุ่งนี้เกี่ยวข้าวนะคะพี่น้อง พรุ่งนี้เกี่ยวข้าวนาปังอีก โอ้ยเนาะ <laughs> ก็คงจะต้องเกี่ยวข้าวแล้วค่อยไป ขับ ค่อยไปทำงานต่อ พาอาจารย์ออดไปขึ้นรถเกี่ยวจัก 2 ชั่วโมงก่อนค่ะ เอาเสี่ยโบ๊ทรดน้ำบ่ หินงามนะคะพี่น้อง ล้วนๆ ค่ะ ฮะ รถละ 600 นะคะพี่น้อง สนใจติดต่อได้ค่ะ เขตหนองบัวลำภู บ้านเฮา นี่อันนี้ผู้กองของเราค่ะพี่น้อง สุดจัดประหลัดบอกค่ะ ก็เบอร์ปีบแต่ติ๊กติ๊กนะเทพของไหน พอแล้วล่ะค่ะ โอเคละโอ้ความคิดดีค่ะ อีกหน่อยก็หน้าฝน สั่งหินมาปู ไปเลยลูกพี่ หินล้วนๆนะคะ สวยมากค่ะ สวยเหมือนเจ้าของช่องนี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> อีอิว สอนเสียงเบรกเจ้าเด้ อ้าว ใครขับให้ล่ะลูกพี่ ลูกน้อง อ้าว ลูกน้องห้างไหนมาขับล่ะเหรอ ดับแล้วบ้านี่ ไปเลย อาจจะเป็นเพชรขาหนีบนะคะพี่น้อง เพชรขาหนีบแน่ๆเลย ปิ๊กเลยปิ๊กเลย นี่ ผู้กองมาแล้วนะคะ เป็นไงเสียน็อตชอบไหมคะ ชอบไหมเสียน็อตเป็นนายห้อยนะคะพี่น้อง เห็นงัวบ่ได้ค่ะ เห็นงัวคือต้องจอดค่ะพี่น้อง
คุณละสาม
เออ
ผู้ใครได้สามซุ่มเขาบอกขวาได้สี่เดี๋ยวสี่กำลังมา
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว
อันนี้หินเนาะ
หินค่ะ อันนี้หิน
อันนี้พี่ขออนุญาตไม่เอามือให้มันเลียนะคะ
ครับผม
อันนี้เรียกว่าพันธุ์อะไรคะ
อันนี้บามัน
ประมาณร้อย
บามัน
บามันร้อย
โอ้ ตัวละแพงปะค่ะ
แพงค่ะหลักแสน
หลักแสนนะคะพี่น้อง
วันที่แสนเหรอ
<laughs> แพงก็ค่าดองคนมาเด้อค่ะเด้อ
แสนเลยฟังคุณบอกอยู่นี่
แพงก็ค่าดองคน
แสนอยู่คุณบอกอยู่ฟังบอกอยู่
บามันร้อยนะคะ
อ่ะแล้วลูก
เอาน้องเคยมาเห็นเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อไปไหนล่ะ
แจ้งมากเลยพ่อผมไปเลี้ยงกันแต่มันเรียนไป
โอเคค่ะ
เลี้ยงหน่อยมันจะไหนโอ้โห
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ